ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับ มาอยู่กับผมปานนท์จากช่อง PJ TPE กันอีกแล้ว เย้คุณผู้ชม วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาคุณผู้ชมนั่นก็คือกิจกรรมแจกบัตร Garena แหละคุณผู้ชมครับวันนี้ผมประกาศผลสำหรับผู้ที่ได้รางวัลนะคุณผู้ชมแจกบัตร Garena เมื่อเช้านี้คุณผู้ชมที่ผมตั้งไว้นี่ไง ค้างคุณผู้ชมครับนี่เติมครบจบแน่คุณผู้ชม ก็คือคนที่ได้รางวัลได้ตัวละครนี้แต่ผมยังไม่ลองนะว่ามันดีแค่ไหนแต่ผมไปลองในคลิปเมื่อเช้าว่ามันไม่ค่อยโอเคคุณผู้ชม แต่เดี๋ยวคืนนี้ผมจะลองเล่นใน stream นะครับ ถ้าเกิดใครที่อยากรู้มันดีไม่ดียังไง ติดตาม stream พี่ได้ที่เพจ pjtpe นะครับ เดี๋ยวพี่พาไปดู stream ก็ มาครับผู้ชมครับก็ทุกคนก็น่ารักมากคุณผู้ชมเพราะว่า คลิปในวันนี้มีคนฝัดข้อความอยู่แค่ 2 คนเท่านั้น บางคนก็เม้นเบิ้ลนะผู้ชมครับ ก็คือฝัดข้อความก็คือการเม้นเยอะเม้นเบิ้ลก็คือเม้นมากกว่า1ข้อความเช่น2คุณผู้ชม แต่ไม่เกิน 3 พี่จะไม่ถือว่าฝัดจะถือว่าเป็นการเม้นเบิ้ลซึ่งพี่ก็จะลบ 2ข้อความทิ้งให้เหลือแค่ข้อความเดียวสำหรับคนที่เม้นเบิ้ลนะครับแต่สำหรับคนที่ฝัดข้อความ ยินดีด้วยครับ พี่ลบทิ้งหมดเลยครับ เพราะว่าพี่บอกแล้วว่าอย่าฝัดข้อความนะครับ พี่ไม่ชอบเลยครับฝัดเป็น10เลยครับ มีอยู่2คนนะครับ คงจะรู้ตัวดีนะว่าใครนะครับ ไม่ต้องลุ้นรางวัลนะครับ เพราะว่าพี่ลบข้อความน้องทิ้งหมดแล้ว <coughs> ไม่ต้องตกใจพี่ไม่ได้เป็นโควิดนะ กินน้ำพริกมาแล้วมันเข้าคอคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมครับก็ มาแจกบัตร Garena ดีกว่าคุณผู้ชมครับก็ วันนี้อย่างที่บอกไปว่าพิเศษหน่อยก็คือ ผมจะแจกแค่4คนจากปกติแจก5ใช่ไหมถามว่าอุ้ยพี่ทำไมแจกน้อยจังครับ ก็คือพี่แจก4จริงครับ แต่ว่าพี่แจกเยอะครับ ก็คือพี่แจกเป็น40เลยจากปกติพี่จะแจกแค่บัตรละ20เที่ยวนี้พี่แจก40คุณผู้ชมครับน้องจะได้แบบว่าตัวละครใหม่ไปลองเล่นด้วยถ้ามันดี โกงกับโคโน่แต่เห็นเขาใส่แจกบอกว่าเจาะโคโน่แตกเร็วมาก ก็ต้องจัดแหละครับคุณผู้ชมครับก็อ้าวผิดลิงก์ what the what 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 ไม่ใช่เหรอ อ๋อก๊อปลิงก์ผิดคุณผู้ชม what the hell คุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมวางลิงก์ละโอเค มา เท่าที่ดูประมาณ100กว่าคอมเมนต์เรียบร้อยคุณผู้ชม142คอมเมนต์นะครับก็จัดไป คนแรกอะไรเนี่ยคนโหดเต้ ไม่รู้จักคุณผู้ชมแต่เอาว่าน้องได้ครับคุณผู้ชมครับยินดีด้วยครับน้องคือหนึ่งในผู้โชคดีและเป็นผู้โชคดีคนแรกที่ได้ในวันนี้น้องได้เป็นผู้โชคดีคุณผู้ชมครับน้องจะได้พิเศษเลยคือน้องจะได้คูณ2ก็คือจากปกติพี่แจก20น้องก็รับไป40เลยกันผู้ชมแล้วก็แน่นอนครับบัตร Garena ก็ซื้อจากเว็บขั้นเทพคุณผู้ชมครับเว็บที่ไม่โกงไม่เกรียนเติมเพชรก็ถูกคุณผู้ชมเติมเกม Free Fire ก็ถูกคุณผู้ชมครับแล้วก็เป็นเว็บที่แบบว่าโอ้ขายของมากมายคุณผู้ชมครับ คือเป็นเว็บที่อยู่มานานคุณผู้ชมอยู่คู่กับสายเกมเมอร์มานานถ้าใครที่แบบว่าเล่นเกมแบบยุคแรกๆตั้งแต่ PB X Shot เลยคุณผู้ชมจะรู้ว่าขั้นเทพเนี่ยอยู่กับเรามานานมากคุณผู้ชมครับแล้วก็เป็นเว็บที่ใหญ่เรียบร้อยครับผมเติมให้2ครั้งนะน้องก็ได้ไป2ครั้งจากการเติมนะคุณผู้ชมครับก็โอเคตามนั้นออก ไปลุ้นคนต่อไปคุณผู้ชมครับ มา คนที่2ตึ๊ด จากล้อเดียว จากล้อเดียว ชื่อจากล้อเดียวเหรอ เอาเถอะครับผู้ชมครับชื่อไม่สำคัญครับสำคัญว่าน้องคือคนที่ได้ครับผู้ชมจัดไปเลยเพชรนะครับก็132เพชรพร้อมกับตัวละครใหม่นะผู้ชมครับก็รับไปเลยผู้ชมทั้ง2อย่างเพชรน้องจะไปสุ่มอะไรก็เรื่องของน้องเลยครับ <laughs> ตัวละครใหม่จะเล่นไม่เล่นก็เรื่องของน้องอีกเหมือนกันครับคือพี่เติมให้แล้วน้องจะทำอะไรก็เรื่องของน้องเลยครับ ก็คือง่ายๆผู้ชมครับคือกติกาช่องพี่นี่ง่ายนะผู้ชม คือแบบอาจจะมีช่องไหนอาจจะมีช่องอื่นที่ง่ายกว่านี้แต่ว่าคือแบบพี่คิดว่ามันง่ายที่สุดแล้วนะผู้ชมคือแบบว่าง่ายตรงที่ว่าน้องไม่ต้องแข่งขันคือแบบไม่ต้องไปแย่งคือแบบไม่ต้องโอ้ยจะทันไหมว่าเน็ตเราไม่ดีเราจะทันเขาไหมเนี่ยอะไรอย่างงี้ผู้ชมคือแบบว่าไม่ต้องทำอย่างนั้นคือแค่แบบว่าเม้น UID แล้วก็ออกไปเลยเข้ามาถึงทิ้ง UID ไว้ ถ้าดวงดี ได้แค่นั้นเองคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับดวงจริงเพราะว่า อันนี้คือแบบว่ามันเป็นเว็บสุ่มชมแล้วแต่ว่าใครจะได้ชมมันขึ้นอยู่กับดวงอ่ะคือหลักๆพี่ไม่ได้เป็นคนเลือกแต่ว่าพี่ถามว่าทำไมพี่ใช้เว็บสุ่มครับเพราะว่ามันจะการันตีได้ว่าคนที่ได้เนี่ยคือดวงจริงๆเพราะว่าถ้าเกิดพี่เป็นคนเลือกคือแบบว่ามันก็แบบว่าเอ้ย FC ใหม่ FC เก่าอะไรเงี้ยมันจะมีความเหลื่อมล้ำเกิดขึ้นคือพี่ไม่อยากให้มีความเหลื่อมล้ำชมพี่อยากให้ทุกคนแบบว่าได้แบบเท่าๆกันอะคือแบบมีโอกาสเท่าๆกันคือน้องมีโอกาส น้องเป็น FC ใหม่น้องก็มีโอกาสได้ เป็น FC เก่าก็มีโอกาสได้คืออยากทุกคนมีโอกาสได้เหมือนกันนี่ผู้ชมก็เติมให้ละ ก็อยากให้ทุกคนแบบว่ามีโอกาสเหมือนกันผู้ชมครับจริงๆนะก็ ไอเติมไปแค่อันเดียวด้วยยังเหลือใบหนึ่งอันนี้ โอเคผู้ชมครับ ถ้าแจก20 20ก็จะเป็น8ใบนะแต่พี่อยากให้น้องได้ตัวละครใหม่ด้วยคือแบบโอกาสมันมาพี่อยากให้แบบ คืออยากให้น้องได้คว้าไว้ผู้ชมครับถ้าเกิดน้องเป็นสายฟรีนี่พี่บอกเลยว่าโอเคเลยผู้ชมได้ทั้งตัวละครใหม่ได้ทั้งแบบว่าบัตรไกหน้าเลยอย่างนี้ผู้ชมก็ ช่องพี่แจกจริงครับผู้ชมแจกน้อยแต่แจกนะเอาละครับผู้ชมซอ FC จากสปป.ลาวนะผู้ชมก็ จัดไปครับผู้ชมครับ FC จากสปป.ลาวใช่ไหมจัดตัวละครใหม่ไปเลยครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็น FC ทางฝั่งบ้านนู้นผู้ชมครับทางฝั่งแบบว่าบ้านเดียวกับสายแจกเนี่ยจะไม่ค่อยได้เติมบัตรไกหน้าผู้ชมเนื่องจากว่า หนึ่งเลยคือแบบว่าคนขายบัตรไม่ค่อยมีผู้ชมครับและอีกอย่างฝั่งนั้นใช้ True Wallet ไม่ได้ หลักๆเลยพี่เคยสัมภาษณ์แล้วเขาบอกว่าฝั่งบ้านเขาอะใช้ True Wallet ไม่ได้นะ คือแบบว่าถ้าเกิดไม่ใช่คนที่ข้ามมาทำงานฝั่งเนี้ยจะไม่มี True Wallet เพราะฉะนั้นมันก็เลยว่ายุ่งยากมากในการจะเติมเพชรเติมบัตรเนี่ยค่อนข้างที่จะยากคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นก็น่าเห็นใจจริงๆคือแบบถ้าเกิดพี่ย้ายไปอยู่ฝั่งโน้นนี่พี่จะไปขายบัตรไกหน้าอย่างเดียวเลย <laughs> น่าจะขายดีคุณผู้ชมครับก็เอาว่าเรียบร้อยครับคุณผู้ชมผมก็เติมครบแล้วนะก็สำหรับวันนี้ก็เรียบร้อยคุณผู้ชมครับก็เติมไปแล้วคุณผู้ชมครับก็อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับเติมเกมสะดวกปลอดภัยไว้ใจขั้นเทพคุณผู้ชมก็คือเติมกับเว็บขั้นเทพเนี่ยถูกมากสำหรับใครที่แบบว่าไม่ได้รางวัลคุณผู้ชมรอสัปดาห์หน้าได้นะครับคุณผู้ชมสัปดาห์หน้ามีให้ลุ้นใหม่แต่สำหรับใครที่อยากมาเติมเองคุณผู้ชมครับก็นี่เลยเว็บขั้นเทพคุณผู้ชมเติมเงินผ่านระบบ UID ใส่ UID เราไป 540796516 อันนี้ UID พี่ไม่ต้องเอาไปใส่นะครับคุณผู้ชมครับก็คือใส่ UID เราไปตรงนี้ปุ๊บหลังจากนั้นเรามากดจำนวนเงินที่จำนวน diamond เพชรที่เราต้องการจะเติมเช่น172เพชรก็เติมที่48บาทนะคุณผู้ชมประหยัดไป2บาทจาก50สมมุติว่าใครอยากจะได้แบบ500เพชรคุณผู้ชมก็เติมนี้ไปเลยคุณผู้ชมครับ517เพชรคุณผู้ชมก็แค่ 144 บาทคุณผู้ชมครับถามว่าถูกแค่ไหนครับ144 บาทก็ ถ้าเอามาเทียบราคาร้านค้าให้ดูคุณผู้ชมครับเทียบกันให้เห็นเลยคุณผู้ชมครับก็เนี่ย300อันนี้500เพชรใช่ไหม520เพชรชม179 บาท อันนี้144 บาทคุณผู้ชมครับ คือถูกกว่ากันแบบ30กว่าบาทคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าถูกเวอร์คุณผู้ชมครับคือแบบเติมกับเว็บขั้นเทพเนี่ยถูกกว่าจริงๆคุณผู้ชมครับอย่างง่ายๆเลยเอาง่ายพันเพชร เดี๋ยวผมให้ดูพันเพชรแป๊บนึง ตืด ตอนนี้1,052เพชรอันนี้1,060เพชร ราคา288 บาทคุณผู้ชมครับอันนี้349 บาทป่ะ ถูกกว่าเห็นคุณผู้ชมไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนครับคุณผู้ชมเติมผ่าน UID เท่านั้นคือแบบง่ายๆคุณผู้ชมแค่ใส่ UID ก็ได้แล้ว item code ก็มีขายคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่ต้องการ item code ของ Free Fire โอ้โห ขายหมดแล้วโอ้ยกล่องสุ่ม S โค้ดเหรอขอเข้าไปดูหน่อยดิ โอ้ โค้ดละ13 บาทคุณผู้ชมครับคือโค้ดไอวอล ได้ไอวอลเลยเหรอ เฮ้ย เสียดายคุณผู้ชมผมไม่เห็นไม่ทันเข้ามาดูว่ามีโค้ดนี้ขายเฮ้ย โอ้วันหลังว่างๆผมมาทำคลิปรีวิวดีกว่าโค้ดเยอะมากเลยคุณผู้ชม ว่างๆผมจะโอ้ขายหมดขายหมดขายหมดแล้วขายแล้วขายแล้วขายหมดแล้วหมดแล้วคุณผู้ชมนี่คุณผู้ชมปืนใหม่ก็มาคุณผู้ชมครับโค้ดของ skin ปืนใหม่ Barrett กับ ตัว ทอมสันใหม่คุณผู้ชมครับก็มีมาขายคุณผู้ชมในราคา65 บาทคุณผู้ชมก็จะได้1โค้ดคุณผู้ชมน่าจะได้ประมาณ2กล่องนะ1โค้ด2กล่องนะคุณผู้ชม ก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะคุณผู้ชมที่เว็บขั้นเทพลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับคุณผู้ชม เอาเป็นว่าคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับไม่มีอะไรมากมาย ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง pjtpe ด้วยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็อย่าลืมไปติดตามเพจให้พี่ด้วยนะ แป๊บนึงคุณผู้ชมหาเพจก่อน หวังว่าจะไม่เจอของดี เพจ กดผิด กดผิด โอ้ย ท่านผู้ชมแบบว่ากดเข้ามาแล้วก็พิมพ์ว่า P นี่คุณผู้ชม pj.tpe คุณผู้ชมก็จะเจอเพจผมคุณผู้ชมนี่ก็คือเพจ pjtpe นะคุณผู้ชมตอนนี้ย้ายมา stream ในเพจคุณผู้ชมครับไม่ได้ stream ในช่องนะคุณผู้ชมครับก็ยัง stream อยู่นะคุณผู้ชมทุกวันนะคุณผู้ชมครับ อันนี้เลือกปักหมุดไปก่อน เลือกปักหมุดไปโอเคคุณผู้ชมก็ย้ายมา stream นี้คุณผู้ชมครับสายแจกก็ย้ายมาเล่นกับผมแล้วนะก็ stream อยู่ในเพจคุณผู้ชมครับ stream เก็บ rank โหมด44กับคนดูคุณผู้ชมก็ stream มาหลายวันแล้วคุณผู้ชมครับก็สามารถเข้ามาเล่นด้วยกันได้คุณผู้ชม ใครที่อยากเล่นกับผมคุณผู้ชมก็ สามารถเข้ามาติดตามได้ที่เพจนะคุณผู้ชมครับก็หน้าปกเพจก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้นะคุณผู้ชมครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคุณผู้ชมคลิปนี้ก็คงจะไปแล้วล่ะบ๊ายบายคุณผู้ชมแล้วก็เวลา stream ในเพจผมเล่นในคอมนะครับก็ ไม่ต้องตกใจนะครับก็เล่นในคอมตามนั้นไปละ